เพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิตรู้ลมเนี่ยพลิกไปได้สี่มุมโยมโฟกัสไปที่ลมหายใจจะเป็นกายานุปัสนาและทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้นะพระศาสดาอธิบายเองเลยว่ารู้ลมหายใจเข้าออกสติปฐานกายาบริบูรณ์ยังไงโพชฌงบริบูรณ์ยังไงวิมุตตเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะ เธอรู้ลมหายใจนะและถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ลิกสูตน,นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหมแล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบรบูรณ โคชมบริบูรณ์วิมุตตบริบูรณ์ <c oughs> แล้วพระาศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปสสนาพระองค์ใช้บทพัน,นะว่าเราไม่กล่าวนะอาณาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิสษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าโยมไปคิดอยู่โยมจะรู้รู้จักจิตไหมไม่รู้จกักโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดไม่รู้จักผู้รู้ที่รู้ลมอยู่เฉยๆเห็นนะนี่เป็นเหตุผลง่ายๆทําไมพระเจ้าไม่เคยสอนคาบริกรรมเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้นะสาวกมาแต่งเองเรื่องคาบริกรรมเนี่ยมาแต่งกันเองนะในยุคหลังๆเพราะฉะนั้น ถ้าโยมเห็นว่าผู้รู้ฉันกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนาและเธอกําลังทําความเพียรเป่ากิเลสแต่ถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนจิตที่กําลังรู้ลมแปลเปลี่ยนฟับปั๊บไปไปเกิดตรงนั้นดับตรงนี้เกิดตรงนี้ดับตรงนี้เกิดตรงนั้นคนนี้จะเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน